คุณดูแลรถด้วยตัวเองหรือเปล่า เพราะผมมีของมาขายครับ อย่าลืมแวะมาที่ร้าน Carnest นะครับ เราอยู่บน Shopee น้ำยา car care จริงใจจากคนล้างรถจริงจัง ตอนนี้มีแชมพู ตอนหน้ามีทุกอย่าง คุณภาพ World Class ครึ่งราคาของของนำเข้า มาใช้ของ Carnest และชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป Carnest Car Care Division ช่วยให้คุณช่วยตัวเอง ต่อให้รักมากแค่ไหน ชีวิตก็ต้องไปต่อ พี่อู๋ผมไม่ไหวแล้วครับ ขอปล่อย EV สุดที่รัก วันนี้พี่ผมจะเข็ดกับ EV หรือมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ต้องปล่อยมือออกจาก Porsche Taycan Turbo คันนี้ ฝากนะครับ ใครกำลังหา Taycan Turbo คันนี้อยู่พี่อู๋ขายนะครับ อย่าลืมติดต่อรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ในลิงก์ AAS มือ 2 บนคอมเมนต์และคำอธิบายคลิป ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูสภาพรถกับสาเหตุกันดีกว่าครับ ว่า Porsche Taycan Turbo คันนี้มันเป็นอะไร เราจะใส่น้ำยาลงไป 1 ส่วน
อืม
อีก 5 ส่วนมันจะเป็นน้ำ มันจะปั่นโฟมเข้าไปแล้วเราก็ฉีดบนรถพี่
โอเคนี่เป็นคันแรกในชีวิตเลยที่ติด
รู้สึกได้ไหม
PPF ติดฟิล์ม PPF คือมันเหมือนแบบเราซื้อรถราคาสูงไงแล้วเราก็แบบว่าเออไม่อยากดูแลเรื่องสีเยอะแยะแบบติดแล้วแบบโคตรสบายใจเราใช้ต่างจังหวัดอ่ะมันก็ต้องมีอยู่แล้วไอ้ stone chip อย่างเงี้ยหินดีดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ใช่หินชิปอย่างนี้ อืมอืม
คือเราก็เห็นว่าเอ้ยมันมีก็เข้าแค่ฟิล์ม
เข้าแค่ฟิล์มอันนี้โทษทีพี่ self healing ได้ไหม
self healing ก็เอาแบบความร้อนนิดนึงเป่ามันก็นั่น
โอเค ใช่คือไม่บางคันได้จอดตากแดดนี่มันรอยมันหายไปเองนะหมายถึงว่าได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แดดบ้านเรา
ได้แดดบ้านเราด้วยแหละ คือ dilution ratio อันเนี้ยมันจะเป็น1:5กับน้ำถ้าเกิดว่าผสมในตัว lance ไอตัวถังโฟมแต่ว่าถ้าถังน้ำอ่ะมัน 1:50 เข้าใจไหม
อ่า โอ้เออ 10 เท่าเลยนะ
10 เท่าครับ10 เท่าแต่ว่าถ้าเราฉีดโฟมแลนซ์ไปแล้วอ่ะมันกระจายตัวเองออกเราไม่ต้องแบบไปลูบไปอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เราก็ฉีดแล้วเราก็ทำตามใจได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ใช่ครับ
โอเค
พี่ผมขอโทษนะเผื่อคนดูกลัวว่าทำไมเราล้างรถใกล้เครื่องตู้ชาร์จมันกันน้ำ IP สมมติ IP 55อย่างเงี้ยครับ
ไอ้นี่จริงๆติดตั้งกลางแจ้งได้เลยฝนตกได้ได้
ใช่ไหมฝนตกได้ใช่ไหมคือผมกลัวไงมีคนผมล้างรถตรงนี้บ่อยมีคนทักบอกพี่มาล้างรถอะไรใกล้ตู้ชาร์จไอ
ได้ อ๋อ สเปคพวกนี้ติดตั้ง outdoor ได้
ติดตั้งเอาดอได้ผมถึงบอกไงว่าชาร์จ
ได้
EV ข้างนอกอะตู้ตากฝนจริงๆมันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่
ครับ
ผมว่านะ
แม่งเข้ารถแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปล้างอีกฝั่งหนึ่งต้องเติมน้ำยาดูมันพ่น
เขาเป็นเจ้าของแบรนด์นะ
เจ้าของร้านนี่มันต้องแบบขอโทษ
เขาจะล้างคันละขวดก็ได้
ใช่ คือล้างคันละขวดก็ได้
dilution ratio 1 ต่อ 1
1 ต่อ 1 1 ต่อ 1คือ1ขวดต่อ1คัน เนี่ย1ขวดต่อ1คันนี่ VIP ว่ะมีคุณฮาร์ดมา
มี CEO มาล้างรถให้อะ
ลูบรถให้ด้วยว่ะ
พี่เคยขับอะไรนะ Audi e-tron ป่ะ e-tron this e-tron เอ้ยผมไม่ได้เหยียบพี่นะแต่ว่ามันเป็นรถแพลตฟอร์มเดียวกัน
e-tron GT เออ แพลตฟอร์มเดียวกันครับมันคือ PPE
เออ อืม
Premium Platform Electric
ครับ
มันคือ Volkswagen Group อะคุณ
เข้าใจ
Volkswagen Group มันใหญ่
แล้วเคยขับมัน tuning
ถูกต้องมันก็แชร์
ต่างกันไหม
คือช่วงล่างต่างกันแพลตฟอร์มไม่ต่างแบตเตอรี่
อ่า อ่าฮะ
share part มอเตอร์ share part ถูกป่ะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าพอช่วงล่างต่างกับ interface อะไรต่างๆมันต่างกันนะ feeling มันก็ต่าง
ปกติพี่อู๋ชอบน้ำหอมไหม
เดี๋ยวจะกลิ่นน้ำยาล้างรถเหรอนี่คือคุณตั้งใจเหรอจริงป่ะมันคือกลิ่นอะไรอ่ะ
ให้ถ่าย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 พี่บูมเดาถูกด้วย
ผมไม่รู้อ่ะ
เออพี่ผมเราถูก
ไม่มีบอกอันนี้ไม่มีบอกอันนี้
ไม่มีบอกด้วยเหรอ
ไม่มีบอกกลิ่นไม่มีบอกกลิ่นแต่มีผสม
ผมไม่รู้อ่ะไม่เซียนอ่ะไม่เซียน
พี่บูมบอกเป็นน้ำหอมของอะไรนะ Tom Ford ป่ะ
โอ้โห
Oud Wood
โอ้
ไม้กฤษณา
โอ้โห
จำชื่อภาษาอะไรไม่ผิดเป็น base note แล้วผมมี top note เป็นวานิลาให้มันหวาน
สุดยอด อันนี้คือตั้งใจใส่เข้าไปเวลาล้างรถจะได้
ใช่
feel
ใช่เหมือนอาบน้ำอ่ะเหมือนอาบน้ำ
มีโอกาสจะได้ไปขับ Cayman EV ยังครับ
โอ้เขาเลื่อนเปิดตัวนี่
เอาเรื่องกันเหรอผมต้องถามพี่อะพี่
ได้ยินว่า ไม่รู้เหมือนกันก็อ่านเรารู้เท่ากันก็อ่านตามข่าวลือนั่นแหละรู้เท่ากันรู้เท่ากันเรารู้เท่ากันรู้เท่ากัน
ขับพอ แน่เรารู้เท่ากันเรารู้เท่ากันขอเปิดเมลหน่อยได้ไหม
ได้
ขอเปิดเมลได้ไหม
ได้
ขอ Gmail พี่หน่อยขออ่านหน่อย
ได้ ปีนี้พี่กำลังจะมีน้องพี่ไม่ไปไหนหรอก
อ๋อ congratulation นะครับผมี่
พ ไม่ไปไหนง่ายๆหรอก
เดี๋ยวนี้ option ที่สุดสำหรับเขาเนี่ยไม่ใช่ adaptive cruise ที่อะไรนะ
ติด car seat แล้ว
ISOFIX
ISOFIX ISOFIX
ติด car seat ง่ายขนาดไหนแล้ว
ISOFIX
ISOFIX มี seat ไหนบ้างเราดูก่อน
เออ เออ
นี่คุณต้องถืออยู่ฝั่งโน้น
อ๋อแท็กซี่ ผมถือฝั่งโน้น
แต่ว่าภาพมันต้องยาวกว่านี้นิดนึงแล้วคุณก็ลูดจากเนี่ย
เอ้ยแต่ รูดใช่ไหม
ลูดเลยแล้วก็ยาวไปข้างหลัง
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาทำอย่างนี้กัน
อ๋อเอ้ยนี่เราเรียนรู้จากเขาเลยนะเนี่ยเราเรียนรู้จากประสบการณ์แท็กซี่
แล้วคุณดูผลงาน
เออหลุดหมดนะครับผม
รู้หมด
ก็อันนี้เป็นผ้าซับน้ำ
แต่มันเป็น two man job two man job
ใช่ two man job ทุกวันที่เราเจอคนใหม่ๆเราก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากแต่ละคนนะครับผม
<laughs> มาเอามาคนละผืน
คนละผืนแล้วก็เราเก็บงานแล้วเราก็ไปลุยกันดีกว่า
ถูกต้อง ไม่ผ้านี้ดีว่ะ
เตรียมนะครับกดติดตามร้านค้าไว้นะครับผมไม่ได้บีบนะครับพี่เขาพูดของเขาเองนะไม่ได้บีบ
ผ้านี้ดีว่ะผ้านี้ดีผ้านี้ดี โอเคนะ
โอเคแล้วโอเคแล้วพี่ ไม่อันนี้ทำแบบ
โคตรใหญ่
คุณเป็นทาสแมวไม่ใช่เหรอครับ
ผมเป็นทาสแมวครับ
คุณเป็นทาสแมวนะ <laughs> อันนี้คือเดี๋ยวผมจะเอาขนเข้ามาเป็นตัวเช็ดรถละ เอาก็เขาใช้ขนแกะกันไงไอ้ผ้า
นี่ขนจอน
ผ้าที่ผมเราใช้ผ้าขนหมาแล้วนะครับ Porsche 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 เอายังไงดีครับพี่เอาไงดีครับ
แล้วแต่ว่าคุณเป็นคนชาติไหน
แล้วแต่คุณเป็นคนชาติไหนนะครับผม
คือคนชอบทักว่าแบบเอ้ยทำไมเขียนว่าปอเช่ทำไมอ่านว่าปอเช่อะไรอย่างนี้เนี่ย
ว่า ทำไม อ่านว่าปอร์เช่
ผมไม่ได้เขียนเองคุณต้องไปถามปอเช่ไทยแลนด์เขาจดชื่อบริษัทว่าปอเช่ประเทศไทยนะครับ
ว่า ปอร์เช่ประเทศไทยนะครับผมปอร์เช่นะครับแล้วแต่คุณแล้วกันแต่ปอร์เช่ประเทศไทยนะครับ
อ่าฮะ
งั้นเนี่ยเรานี่เราอยู่กับปอร์เช่ Taycan Turbo สุดที่รักของพี่อู๋เรานะครับผมก็ถ้าใครสนใจคันนี้ก็คือติดต่อไปในเพจ
ครับ
Spin9 แล้วก็เดี๋ยวมีขายฮะขายเพียงแค่ต้องเตรียมเงินมาประมาณ
ขาย
6xx คุยกันที่เลข 6 นำหน้า
เลข6นำหน้าโอเค
เลข 6นำหน้านะครับผมแล้วก็ทักมาคุยได้เดี๋ยวขั้นตอนอะไรเดี๋ยวไปสรุปกับทางแอดมินได้เลย
อ่า
งั้นก่อนที่พี่จะบอกลามันเนี่ยครับขอถามไม่กี่ประเด็นต้นน้ำมันปลายน้ำ
อืม
ตั้งแต่วันซื้อทำไมถึงคิดคำนึงไต่ตองมาแล้วว่าซื้อเป็นคันนี้ แล้วตอนใช้ปัญหาที่เจอชอบอะไรไม่ชอบอะไรมีทัศนคติรถกับรถคันนี้ยังไงบ้างแล้วสุดท้ายทำไมพี่ต้องsay goodbye กับรถคันนี้นะครับผม
โอเคเคลียร์ก่อนเลยเคลียร์อันสุดท้ายก่อนเลย
เคลียร์ก่อนเลย เคลียร์อันสุดท้ายก่อนเลย
ว่าพี่ไม่ได้อยากขาย
พี่ไม่ได้อยากขายนะครับผมพี่ผมไม่ได้อยากขายคันนี้นะครับผมแต่ดูฟังดูเหมือนมีภาระนะฟังดูเหมือน
มีความจำเป็น
มีความจำเป็นมีความจำเป็น
มีความจำเป็น หลายคนตามก็จะรู้ว่าปีนี้เราจะมีน้อง
เนี่ย
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่แบบว่าร่วมแสดงความยินดีอะไรกันมาตั้งแต่เราเปิดเผยเรื่องนี้นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
คือการมีครอบครัวขยายอ่ะมันก็
ครับ
shuffle รถใหม่ด้วยคือ
ครับ
รถที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันมันก็เปลี่ยนด้วยคิดว่าคันนี้เนี่ยไม่ได้ไปต่อ
ไม่ได้ไปต่อ
คือเหตุผลหลักๆก็อาจจะต้องถามบิวด้วยอยู่ข้างหลังนะครับว่าแบบ space ข้างหลังมันจำกัดระดับหนึ่งสมมุติว่าติด
ครับ
car seat ไปแล้วก็คนที่จะนั่งอยู่ด้วยกันข้างๆก็แบบมัน space มันไม่พอ
อืม มันไม่พอ
สำหรับการที่จะใช้งานในชีวิตประจำวันออกคันนี้มาไม่ได้คิดว่าเราจะครอบครัวเราจะขยายเราก็ซื้อแบบ
ครับ
4 seater ข้างหลังคือเป็น2ที่นั่ง
อืม
ไม่ได้3ที่นั่งอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ดูแล้วอาจจะต้องไปอาจจะต้องแบบ
อืม
say goodbye กัน
ครับใครอยากสนับสนุนค่านมลูกพี่อู๋ Spin9 ของเรานะครับ
โอ้โห ขอเลยครับ
ขอบคุณนะฮะติดต่อมาเถอะครับเพจ Spin9 นะครับ
ดังนั้นขอเคลียร์ก่อนว่าไม่ได้อยากขายแล้วก็จริงๆแล้ว love คันนี้มาก
love คันนี้มาก
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไม love คันนี้มาก
ทำไม love คันนี้มากตรงนั้นแหละ
ไม่รู้มีใครดูคลิป Ioniq 5 หรือเปล่า
ดูครับดู
ใช่ไหม Ioniq 5 เนี่ยเขาบอกว่าทำไมซื้อ Ioniq 5 ตอนนี้ Ioniq 5 จอดที่บ้านเลยไงใช่ป่ะ
อืม จอดที่บ้านแล้วนะครับผม
แล้วเราก็ไม่ได้ใช้คันนี้เลยนะพอใช้
ครับ
Ioniq 5ก็
editor ช่วยเล่นเสียงเฮฮาวันนั้นที่เรา
<laughs>
ไปขับอยู่บนทางด่วนวันนั้นด้วยนะครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ โอ้ย โอ้ย มันสนุกจริงๆ
เป็นรถที่สนุกมากใช่ป่ะ
ครับครับ
ก็เราก็ใช้แทบจะไม่ได้ใช้คันนี้เลยนะรับ Ioniq 5 มาก็คือเตรียมปล่อยคันนี้นั่นแหละใครดูคลิปก็จะเห็นว่าทำไมซื้อ
อืม อืม
Ioniq 5 เราก็บอกว่าฮุนไดเชือดเรา
อืม คุณได้เชื่อเขาครับ
ย้อนกลับไป 4 ปีที่แล้วตอนออกคันนี้ Porsche Thailand
ก็เชื่อพี่
เชือดเรา
ครับ
ก็คือเขาอะชวนเราไปแบบว่าเดี๋ยวจะมีรถไฟฟ้ารุ่นแรก
รุ่นแรก
ของ Porsche ไม่เคยมีมาก่อนของ
ของ Porsche ไม่เคยมีมาก่อนของ
Porsche ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ
Porsche ของ Porsche
ชื่อใหม่เลยชื่อ Taycan นะอย่างนี้นะรถยังไม่
อืม
world premiere เลยนะ
อืม
ตอนนั้นนะครับชวนไปดูแล้วก็ได้ลองตั้งแต่รถคันนี้
ดูก่อน อือฮึ
ยังหุ้มสติกเกอร์อยู่เลยคือ
รถ test เข้าใจนึกออกนึกออก
รถนั้นเลยอ่ะ แต่ว่าอันนี้คือ officially คือเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราได้รู้จักกับรถคันนี้ตั้งแต่มันยังไม่เปิดตัว World Premiere ในชีวิตไม่เคยสัมผัสรถที่มัน
ครับ
ให้ feeling นี้กับเรา
ครับ
ก็คือมันคือ Super High Performance EV
อืม
ในตลาดในวันนั้นไม่มี
มันไม่มีใครทำ
ไม่มีนะครับ ไม่มีรถคันไหนที่แบบให้ feel แบบเนี้ยที่แบบว่าจาก launch control เตะคุณออกได้แบบนี้มาก่อน
อืมอืมอืม
เอาจริงๆในปีนี้นับมาถึง 2025 นี้เนี่ยหลายคนก็ไม่เคยสัมผัส feel นี้
อืม
ดูจากตัวเลขแล้วแบบ600 กว่าแรงม้าก็แบบมันก็คงไม่ได้แรงกว่ารถแต่งที่เราแต่งกันมา 600 แรงม้าเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ
ไม่เหมือนกันคือ
Torque Delivery ใน EV ไม่เหมือนกัน
รถไฟฟ้านี่คือคนละแบบแล้วคือมันให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีรถคันอื่นให้ได้
ไม่เหมือนกันคนละแบบ อือฮึอือฮึ
แล้วเราสัมผัสได้แบบตรงนั้นปุ๊บโหปอร์เช่ทำรถอะไรครับเนี่ยอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึอือฮึ
ก็โอเคติดใจแค่รู้ว่ามันคือรถแรง
ติดใจ
แล้วก็อยู่ในสนาม handling บ้าบอมากๆ
ครับ
คือมันไม่ใช่แค่แบบแรงทางตรงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อันนั้นคือก๊อกแรกตั้งแต่ยังไม่
ก๊อกแรก
World Premiere
ก๊อกแรก
พอ
พี่ลองเสร็จแล้วคิดยังไงครับมีอะไรกลับบ้านไปตอนนั้นแบบ
ก็รู้สึกว่าแบบ
รู้สึกว่า
นี่คือเป็น future ได้
เจอได้อือฮึ
ถูกไหมคือหมายความว่าการนำเสนอพลังงานไฟฟ้าในรถยนต์มันเป็นแบบนี้ได้
อืม
นำเสนอเทคโนโลยีหลายอย่าง ซึ่ง early มาก
อืม อืม
800 โวลต์ก็ตามชาร์จ DC 270 กิโลวัตต์อะไรเงี้ยคือวันนั้นมันยังไม่มีใครทำใครมีอะไรเงี้ย
อืม โอ้ตอนนั้นเต็มที่ก็400โวลต์ป่ะรถทั่วไปอ่ะ
คือเขาทำเขาใส่เต็มทุกอย่าง
อืมอืมอืม
ก็รอรถเปิดตัว หลังจากนั้นไม่นานแป๊บเดียวก็เปิดตัว
รอรถเปิดตัว
เปิดตัวเสร็จมีรถ demo มาเมืองไทย
อืม รถ demo เมืองไทย
เป็น Taycan Turbo นี่แหละสีขาว
ครับ ครับ
นี่เลย แต่ว่าอาจจะมีconfig
อืม
ที่แตกต่างกัน เขาก็ใจดีให้เรามาอ่ะมา test เชือดเราอ่ะ ไม่รู้จะพูดว่า
อืม เออก็ให้เออให้ลองเออครับเข้าใจ
<laughs> คือเขาพูดว่าเชือดเรานั่นแหละ เอามาลองเพื่อก็แบบโอ้โห
มาให้ลอง
พอใช้ในแบบถนนเมืองไทย มันนุ่มนะ
อืมอืม
คือช่วงล่าง Air Suspension อ่ะ มัน comfort มาก เนี่ยเรานั่งกันมาเนี่ยนี่คือ normal ทุกอย่างเลยแบบ
อืมถูก ครับ
comfort มาก
ครับ
ไม่ค่อยเหมือนรถ High Performance เท่าไหร่ แต่พออยากจะ
อืม
High Performance เข้าสปอร์ตเข้า Sport Plus ที่ผมเปลี่ยนรถ
มัน firm up ขึ้นมาทุกอย่างอืม
คนละคันอะไรอย่างเงี้ย ราคาก็เปิดมาละ วันนั้นมีแค่ 4S Turbo Turbo S
ครับ
ยังไม่มีตัว base
ราคาวันนั้น
ราคาวันนั้นเนี่ยเทอร์โบเนี่ยอยู่ที่ 9.99 วันนี้เทอร์โบมันแพงกว่านี้ละ
999 bro ครับ
เราก็เอ้ยหรือว่าเรา 4S ก็พอ
อื
4S ประมาณ 7 ล้านตอนนั้นนะครับ
ม เจ็ดครับ
ขอลอง
ครับ
<laughs> คุยกับเขาว่าเฮ้ยอยากได้ละมันแบบมันเออมัน tempting ในตลาดมันไม่เคยมีแบบนี้อะไรเงี้ย
จะเอาละมันรู้แล้วมันตัดสินใจแล้วเออ มันคันแล้วมันคันแล้วอืม
ขอลอง 4S เทียบกันกับเทอร์โบนะครับเฮ้ย
อืม
4S มันแรงแหละ แต่มันไม่วาร์ป
แต่มันไม่วาร์ปเข้าใจ
แล้วเทอร์โบมันวาร์ปกลับมานั่งคิดกันอีกว่าค่าวาร์ปมันคือเท่าไหร่
อืม
คือส่วนต่างระหว่าง 4S กับเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ยออปชันที่มาตรฐานที่ให้มากับเทอร์โบแบบไม่ต้องเพิ่มเงินอะโคตรเยอะ
ครับ ครับ
คือมีเลี้ยวล้อหลังด้วย
ครับ
คือมีให้หลายอย่างแบบไม่ต้องเติมออปชันอะไรเพิ่มอะไรเงี้ย
พี่ ยกมือนิดนึงยกมือคำถามนิดนึงครับคือถ้าเกิดเราจะเอา 4S อ่ะแล้วจะติ๊ก option ให้เท่าเทอร์โบอ่ะราคามันจะชนกันเยอะมันจะใกล้ชนกันอยู่ไหม
มันจะยัง diff กันอยู่ประมาณล้านกว่าบาท
มัน diff กัน อ๋อล้านกว่าบาทโอ้แต่มันก็อีกผมไม่ได้มองหมิ่นเงินล้านนะแต่ว่าในรถระดับเนี้ยคือเติมอีกล้านนึงให้มันจบอ่ะมันจะได้จบไปเลยอ่ะนึกออกปะ
มันจะได้จบไปเลย
เออมันได้จบไปเลยไม่ใช่แบบว่ามานั่งซื้อแล้วมานั่งเหม็นทำไมกูไม่เอาให้เสร็จตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ยมัน
แล้วสารภาพว่าเราไม่เคยมีปอร์เช่
ครับ
เหมือนกับว่าคันแรกอ่ะ แล้ววันนั้นเราก็ไหว
อืม
เราก็คิดว่าโอเคเราเอาเทอร์โบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหว วันนี้ก็ยังไหว วันนี้ก็ยังไหว
condition มันเปลี่ยนเยอะอ่ะเอาเทอร์โบแล้วก็เติม
โอเค
option ที่เราอยากได้ส่วนมากก็จะเป็น
อือฮึ
cosmetic นะ option ที่เราเติมแบบ seat belt แดงที่เราแบบ
อืม
หรือว่า adaptive cruise control เราใช้เราก็เติม option ขึ้นมาหรือข้างนอกเราจะมีtrim สีดำเปลี่ยนล้อ
อืม
สีดำอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้เบรกดำคือเราไม่ได้อยากได้เบรกสีอื่นที่แบบว่าโดดเด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยต้องการให้ข้างนอกมีแค่สีขาวกับสีดำ
อืม เบรกดำ ลดค่าเบรกเซรามิกเท่าไหร่จำได้ไหม
option 300,000 กว่าบาท
ครับผมอันนี้คันนี้เป็นเซรามิกไม่ได้เป็น
คิดว่า คันนี้เป็น PSCB เป็น
ใช่โอเค
Surface Coated
ครับ
ก็เป็นเบรกตัวบนของ Porsche ก่อนที่จะไปคาร์บอนเซรามิกเพราะคาร์บอนเซรามิกคุณเปลี่ยนผ้าเบรกทีคุณ
ครับ ตายเปลี่ยนจานก็ตาย
โอ้โห
เบรกก็ตายไอ้อะไรนะผ้าก็ตายจานก็ตายตายหมดเปลี่ยนนะผมยังไม่เอาเลย
แต่อันเนี้ยได้พอดีโชคดีว่าได้ไปอีเวนต์อะไรของเขาก็รู้จัก engineer รู้จักคนที่ให้ข้อมูลกับเราได้เขาบอกจริงๆรถ EV นะแล้วคุณแบบ street use อย่างเงี้ยแม่งไม่จำเป็นเลย
อือฮึ
คุณใช้เบรกน้อยมากผ้าเบรกเนี่ยรถ EV หมดเมื่อไหร่ก่อน ตอนที่เราเบรกมัน regen อะ
ครับ
มันไม่ได้ใช้ผ้าเบรกจับจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับเข้าใจครับมันเอามอเตอร์หน่วงอืมอืม
มันแทบจะไม่เปลืองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจังหวะที่จะกระแทกเบรกจริงๆเบรกมันก็ดีมาก
ครับ
โอเค จบมาด้วยราคา 10.75
10.75 นะครับผม
วันนี้ที่เราอยากปล่อยต่อเนี่ยคือเลข6นำหน้าคือเจ็บให้จนไม่รู้จะเจ็บให้ยังไงแล้ว
เจ็บผมไม่รู้จะเจ็บแทนคุณยังไงแล้วนะครับผม
คือคุณเอารถคันนี้ไปขับเนี่ย
เอาไปขับเนี่ย
ไมล์40,000ต้นๆเนี่ยไม่มีอะไรให้เจ็บแล้วอ่ะ
ถ้างั้นผมถามว่าคนที่จะเป็นเจ้าของรถคันนี้ต่อไปผมถามพี่ว่าเขา expect อะไรได้บ้างอาการช่วงล่าง handling ขับขี่อัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าโหมด normal นะ เป็นรถสบายคันหนึ่ง
อืม ครับ
อันนี้ถามอะว่าแบบนั่งแล้วเป็นไงอะ
โอเคต้องยอมรับก่อนว่ามันก็คงไม่ใช่แบบพวก S class level อะไรอย่างนั้นแต่ว่าในโซ่ทรงที่มันเป็นกับในผมก็เคยขับของพี่แล้วพูดตรงๆกับรถที่มันเป็นอ่ะกับการใช้งานผมว่ามันก็โอเคไงมันก็นั่ง
นะ อืมอืมอืม
มันนั่งได้มันเดินทางไม่เหนื่อย
เราก็ถามกับคนที่บ้านเราอะถามคุณนายคุณนายเขาก็บอกว่าเขาชอบมาก
อืม
คือเหมือนกับว่านั่งแล้วแบบมันสบายอยู่ด้วยกันได้เลยอะไรเงี้ยแล้วในวันที่เราอยากซิ่งเราก็ซิ่งได้
ครับ อืม ครับ
มาตรฐานของมันก็คือแรงม้าที่มันมีแบบ available all time เนี่ย
ครับ
คือ 625
ครับขอหนึ่งที
ขอหนึ่งทีก็อ่ะเรา
ขอหนึ่งที
flick อ่ะเข้า Sport Plus เนอะมันก็จะเตี้ยลงนิดนึงช่วงล่าง
ครับ
firm ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเอาเท่าไหร่คุณจะเอาเท่าไหร่
อืม เอา 80 ถึง 120ก็ได้ครับรอถนนเรียบๆก็ได้ครับเอาเลนกลางก็ได้ครับ
อ่ะ
120คงไม่อะไรมาก โอเค โอ้ นั่นแหละแค่นี้อันนี้เศษเสี้ยวนะบอกเลย
อันนี้เศษเสี้ยวอันนี้เศษเสี้ยวอันนี้เศษเสี้ยว
อันนี้เศษเสี้ยว อันนี้เศษเสี้ยวครับอันนี้วาร์ปนะ
นี่คือเอฟเฟกที่ 4S ให้เราไม่ได้
อืม
ที่เหมือนกับว่า Taycan ตัวที่แรงน้อยกว่านี้ให้เราไม่ได้เหมือนกับว่าเราขับไปก็จะแบบ
ครับ โอ้
พี่สู้ชิงบอกว่าถ้าทำอย่างเงี้ยแบบไม่บอกก่อนโดนมีเรื่อง
มีเรื่องนะครับผม
คือเหมือนกับ
ต้องหันหากันก่อนนะครับ ต้องหันหากันก่อนนะแบบครับ
<laughs> คือถ้าเราบอกเขาก่อนว่าแบบว่าจะซิ่งนะครับ
จะซิ่งนะครับ
มันเหมือนกับแบบคุณไป peak สุดของรถไฟเหาะแล้วมันกำลังจะลงอ่ะมันแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
ใช่แล้วคุณไม่นัดกับใครเลย กับใครเลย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 
<laughs> คือมันแบบมันค่อนข้าง crazy เออคือ power delivery
โอเคโอเค อืมอืมอืม นี่แว่นจะหลุดเนี่ยแว่น <laughs> จะหลุดเนี่ยอืมอืม
มัน crazy มาก แล้ว Porsche อะเข้าโค้ง handling ช่วงล่างมันแบบมันที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเราอยากเข้าที่แบบว่าความเร็วเยอะหน่อยอย่างเงี้ย
มาเนี่ยโค้งนี้สักหน่อยไปพี่ขอสักหน่อยโค้งนี้
คือมันก็
อืม
ไม่มีอาการอะไรให้เรานึกออกปะ
ครับ
คือแบบว่าเราไว้ใจมันอะคือมั่นใจได้อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
happy ในการใช้งานมาก
โอเค คนที่เอาไปอ่ะผมมีเรื่องหนึ่งก็คือพี่อู๋อาจจะต้องสอนใช้เบรกหน่อยเพราะว่าพอเวลาผมลองเองรถพี่อู๋อะครับ
อืม
คือมันรู้สึกว่าเบรก distance มันค่อนข้างยาวคือมันจะชินกับไอ้เบรก distance ที่ค่อนข้างสั้นก็คืออยากรู้ว่าเราต้องปรับตัวกับตัวแป้นเบรกยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อว่าคนเอาไปใช้ได้เหมือนแบบมีไอเดีย
คือรถ EV มันหนักกว่าเนอะคือตอนแรกเราก็รู้แล้วรถ
ครับ
EV มันหนักอาจจะใช้ระยะเบรกเยอะกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่า
อืม
เบรกที่ Porsche เซตมาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ distance ที่เบรกกับ travel แป้นเบรกมีระยะเท่านี้ให้เรากดใช่ป่ะเรากดลงไปลึกที่สุดเราก็จะคาดหวังว่าลึกที่สุดมันก็คือการเบรกที่รุนแรงหนักหน่วงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือ
ครับ
Porsche อ่ะมันนอกจากมีไอตัว distance ที่มัน travel แล้วเนี่ยมันยังรับน้ำหนักด้วยคือ sense น้ำหนักได้ว่าเป็นการกระแทกหรือว่าเป็นการค่อยๆกดลงไปถ้าเรากดไม่ได้เยอะมากแต่กดด้วยน้ำหนักที่แรงตึกลงไปอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้กดลงไปสุดนะ
อืม
มันก็รับรู้ว่านี่คือการเบรกที่รุนแรง
ครับ
ดังนั้นมันถูกเอา2อย่างเข้ามารวมอยู่ด้วยกัน
อืม
ถ้าเกิดเราคุ้นกับเบรก travel อย่างเดียวอะแล้วเราก็ค่อยๆกดลงไปอะเราจะรู้สึกว่ารถคันนี้เบรกไม่ดี
อืม ครับ
เหมือนกับว่าเอ๊ะมันยังไม่หยุดอีกเหรออะไรเงี้ยทำไมต้องกดลึกขนาดนี้
อืมอืมอืมเพราะผมมีปัญหาตอนที่มาจับครั้งแรกไงจำได้ว่าที่สนามที่ผมอยู่กับพี่อ่ะคือแบบเฮ้ยทำไมมันไม่หยุดวะเพราะว่าเรามาจากรถอีกประเภทหนึ่งไงมันก็เลยแบบยังไม่ชิน
เออ ใช่ใช่ เราจะไม่กล้าสแลมมันถูกป่ะ
ใช่ไม่กล้าให้ผมไม่กล้า slam ไงเพราะว่าเวลาเราเล่นรถเบารถ
เออ
NA อย่างเงี้ยครับมัน
อืม
ค่อยๆแบบจับ grip เข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ต้อง
ใช่ใช่
slam แบบปึ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีจังหวะเรียนรู้นิดหน่อยตอนแรก
เดี๋ยวได้ครับได้
แต่พอรู้แล้วเราก็มั่นใจขึ้น
ครับครับ
ว่าแบบโหเอาอยู่เอาอยู่มาก
แล้วก็เรื่องศูนย์บริการปัญหาการใช้งานอะไรมีอะไรอยากแนะนำไหมครับว่าเข้าศูนย์ยังไงค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา
ๆโอเค อืม
ค่า maintenance
อืม
ค่าประกันหรืออะไรเงี้ยอยากจะแนะนำอะไรบ้างครับถ้าจะไปดูแลต่อจะไปเลี้ยงต่อ
โอเค ค่าประกันชั้นหนึ่ง Taycan Turbo ทุกวันนี้ที่จ่ายอยู่ประมาณ110,000
110,000
110,000 ประมาณ110,000
ครับ เท่า91นะ
ประมาณคือไม่
เออเข้าใจเท่ากัน
ได้น่ากลัวมากส่วน maintenance ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงค่า maintenance ถูกมากมันไม่มีชิ้นใหญ่ๆให้เปลี่ยน
ครับ
air filter กรองอากาศอะไรเงี้ยนึกออกป่ะตรวจเช็คทั่วไปอะไรเงี้ยแบบเข้าศูนย์ทีนึงแบบ
อืมอืมอืม
3,000
3,000 4,000
4,000 อะไรอย่างเงี้ย ยังเป็นหลักพันอะที่เราจ่ายในต่อรอบซึ่งเราก็เข้าพยายามเข้าไปทุกหมื่นส่วนศูนย์บริการเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันทุกคนก็รู้ว่าแบบว่าAAS
อืม
ใช่ไหมนี่คุณก็แบบถูมือรออะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ ครับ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 
คือ AAS เนี่ยก็มี issue จริงว่า
อืม
เขารองรับกับจำนวนลูกค้าเขาไม่ทันก็พอใช้ขายดีจัดๆคือ Cayenne ขายได้ปีละพันคันอะไรเงี้ยคือมันแบบมันก็รับไม่ได้ว่าศูนย์บริการเขาก็มีแค่ดอนเมืองกับพัฒนาการพอเขารับไม่ทันอ่ะมันก็เนี่ยแหละโทรไปจองคิววันนี้ได้คิวอีก3เดือน4เดือนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็อาจจะแบบว่ามี
อืม ครับ ครับ
issue ว่าแบบโหอะไรเนี่ยแล้วมันขึ้นมาแล้วไฟ
อืม
service มาแล้วหรือรถมันไม่นั่นแล้วอะไรเงี้ยต้องรออีกแล้วช่วงรอใช้รถยังไงอะไรเงี้ยคือมีเรื่องนี้อยู่จริง
ผมงงๆอยู่นิดนึง คือไอ้ที่เปิดที่บางนาคือมันไม่ใช่ AAS ถูกปะ
ไม่ใช่ AAS นี่คือ dealer ที่2ของ Porsche
คือ AAS เนี่ยคือทำหน้าที่เป็น Porsche Thailand คู่กับ dealer ถูกไหมพี่
ถูกครับ
โอเคเข้าใจละอันนี้ clear cut ละ
มัน complicate นิดนึงเนี่ยแหละตอนณวันนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวต้นปีนี้เดือนหน้าเนี่ย
อืม
dealer ที่ 3 เปิดที่พัทยา
แต่ก็ไม่ใช่ AAS แล้วก็ไม่ใช่บางไอที่บางนาปะ
ไม่ใช่ AAS เป็นรายที่ 3 ถูกต้อง
อ๋อแปลว่าที่ผ่านๆมา dealer ในไทยอะมีแค่ AAS
AAS เจ้าเดียว
เจ้าเดียว
เท่านั้น แต่ก็เข้าใจตอนที่แบรนด์มาใหม่อ่ะมันก็ยังไม่ได้ใหญ่พอที่จะมีหลาย dealer อะไรเงี้ยที่วันนี้มันพอแล้วไงก็ออกมาเป็นบางนาแล้วก็เดี๋ยวมีเจ้าใหม่
อืม ไม่เมื่อก่อนตัวขายมันยากไงพี่ Cayenne ก็ยังแพงอะเขาเรียกว่าไงเดียวมัน volume มันน้อยไงไอตัว
volume น้อย
อืม
จับตลาดได้จริงๆอะเมื่อก่อนมันไม่มีMacan
ใช่
เมื่อก่อนไม่มีอะไรอะ Cayenne ที่ราคาแบบเนี้ยคือ Cayenne ยัง7-8 ล้านอยู่อะแล้วก็Panamera อย่างเงี้ยซึ่งแบบตัวที่วิ่งขายได้เยอะๆอย่างเงี้ยมันอาจจะยัง
อืม
choice ไม่พอไงก็เลยแบบว่า
ถูกแล้ววันนี้แบบ Macan
มาโถม
เริ่มต้น 5 ล้าน
ครับ
Cayenne ประกอบมาเลย6 ล้าน 3 มันแบบมี
อืม 6 ล้าน 3
volume ละพอมี volume ก็เนี่ยแหละก็มาติดล็อก bottleneck นิดนึงช่วงนี้ศูนย์บริการทำไม่ทัน
อืม
แต่ก็มี
ครับ
dealer ใหม่เปิด คนก็ไปเข้าบางนา เหมือนกับว่าคิว
อืม
service บางนายังไม่เยอะมากก็ช่วยได้ในช่วงนี้ พอเปิดมันเป็นเจ้าใหม่มันก็เกิดการแข่งขันนะ
อืม
AAS ก็ต้องเร่งขยายศูนย์บริการอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
อืม
ว่ากันไปเรื่องนี้คงต้องใช้ระยะนิดนึงแบบใช้เวลานิดนึงนะครับ
ว่ากันไป ครับ ครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวเบื่อนะครับผมไม่ต้องกลัวเบื่อไม่ต้องกลัวเบื่อผมว่ามันเล่นได้ตลอดอ่ะแล้วปีแรกปีแรกปีแรก
ไม่ต้องกลัวเบื่อใช่ อ่ะปีแรก
อืม
คือรถคันนี้ด้วยความที่เราซื้อเร็วออกมาในตลาดปีหนึ่งเราก็มาจอดอยู่ที่บ้านละ
ครับ
คือช่วงแรกมันก็ยังมีเรื่องที่ Porsche ยังทำได้ไม่ลงตัว เขาก็ไม่เคยทำ Pure EV ไม่เคยทำไฟฟ้าล้วนแบบนี้และแพลตฟอร์มใหม่เลย
อืมอืม
เจอปัญหาเรื่องซอฟต์แวร์หลากหลายอย่าง
อืม
เจอทั้งเรื่องว่าเราไปชาร์จ แล้วก็ตัว on board charger อ่ะมันเกมไปช่วงที่ชาร์จอยู่ขึ้นรถมาแล้วก็ขึ้นเป็น
คือมันน็อกเหรอ onboard charger มันน็
fault
อก
on board มันน็อก
ครับ
ก็เป็น recall แบบทั่วโลกเขาก็ไล่เปลี่ยนให้ลูกค้าทั่วโลก
อืม
ซอฟต์แวร์ตัวแรกสุดที่อยู่บนจอนี้เนี่ย
อือฮึ
มันจะเป็นโลโก้ไม่มีสี ใครไปขึ้น Taycan gen นี้นะ ขึ้นไปแล้วมันไม่ใช่ไอคอนสีสีแบบนี้เนี่ยมันคือซอฟต์แวร์ตัวแรกที่ยังไม่อัพตัวนั้นก็ปัญหาเยอะ
ยังไม่อัพ ครับ
เราก็จะเจอบ้างว่ากล้อง 360 เดี๋ยวขวาไม่ทำงาน เดี๋ยวซ้ายไม่ทำงาน เดี๋ยวบางทีเราออกรถไปตัวนี้ดับไม่ขึ้นขึ้นเป็นโลโก้
อืม
Taycan ค้างไว้นานๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีปัญหาช่วงแรกๆ
อืม
ครั้งใหญ่ก็คือครั้งนั้นแหละที่ไปชาร์จแล้ว onboard charger มันไม่ทำงาน ซึ่งตอนนั้นไม่ได้อยู่บ้านด้วย
อืม อืมอืมอืม
ก็ไปอยู่ห้างก็ขึ้นรถสตาร์ทรถไม่ได้ ถอยรถออกจากช่องชาร์จไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าพอมันมีปัญหาเรื่องชาร์จมันก็ตัดหมดเลยไม่ให้ทำงานอะไรเงี้ย
อืม
ก็เอารถสไลด์ขึ้นศูนย์ไปก็อัปเดตซอฟต์แวร์ยิ่งใหญ่เพราะว่า เมืองนอกเขาก็ออกเป็นคล้ายๆ workshop campaign มาว่า
อืม
Taycan ตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนมีซอฟต์แวร์อัปเดตอะไรเงี้ยก็อัปเดตใหญ่ตั้งแต่อัปเดตใหญ่มาคือแบบ super stable stable มาแบบ 2-3 หมื่นโลที่แบบไม่มีปัญหาเลยเลย
ครับ
พอเขาทำได้จบ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เราไง คนนั้นคนนี้เจอเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าเออ onboard charger เกมอาการเดียวกับเราคือมันก็แชร์กันมีคล้ายๆมี
อืมอืม
knowledge base ที่แชร์กันอะไรเงี้ย
อือฮึ
Porsche ก็ไล่ fix ซึ่งวันนี้กล้าพูดว่า Taycan ซอฟต์แวร์ตัวนี้ที่เราใช้เนี่ยที่แบบว่ามันก็อัปเดตเปลี่ยนมาเรื่อยๆ
อืม
มี part บาง part ที่ recall เปลี่ยนมาเรื่อยๆ ซึ่งเรา มี recall ปุ๊บศูนย์ AAS อันนี้ต้องชมเขานะเขาก็บอกเราว่ารถพี่มี
ครับ
workshop campaign นะครับถ้าสะดวกเมื่อไหร่ก็เอาเข้ามาเปลี่ยน
อืม
เราก็เดินทางต่างประเทศบ่อยช่วงที่เราแบบไม่อยู่อ่ะเราก็ขับไปเอารถไปทิ้งไว้
อืม อือฮึ
เขาก็เปลี่ยนให้คือคันนี้ที่ถูกอัปเดตแทบจะเท่าเมืองนอกตลอดเวลา
คือมันแค่ firmware issue อย่างเดียวหรือมี hardware issue ด้วยครับ
บางอย่างเป็น hardware issue แต่เป็น hardware issue แบบบางทีเป็นของเมืองหนาวแบบเปลี่ยนท่อฮีเตอร์ตัวนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อาๆๆ
หรือบางทีมันก็เป็น issue แบบ global ที่แบบช่วงอะไรนะ VIN number นี้ที่ออกรถตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนอะไรอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนทั้งหมดซึ่งเขาอัปเดตเราตลอดก็ต้องยอมรับว่าเขาทำงานเรื่องนี้ได้ดีทำให้เรา happy มากเรารู้สึกว่ารถอะ stable มากตั้งแต่เจอ issue ปีแรกมาโถงโถงซึ่งมันแปลกไหมคือปกติมันจะเจอแต่ว่ารถมัน
มันนิ่งแล้วหลังปีแรกไปก็คือนิ่ง
stable ปีแรกๆแล้วปีหลังๆแม่งไปละไม่
ใช่ ใช่มันเริ่มเสื่อมไปเรื่อยแบบอย่างรถน้ำมันอย่างเงี้ยชิ้นส่วนเริ่มมาแล้วเสื่อมสภาพอะไรอย่างงี้ช่วงหลังแล้วแบบการชาร์จกับพวกแบบ
อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตู้ข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าตอนนี้ system รถไฟฟ้าเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องจุดชาร์จหรืออะไรอย่างเงี้ยครับในประสบการณ์พี่ตอนนี้เป็นไงบ้างถ้าเกิดคนเป็นห่วงเรื่อง
อืม
Ecosystem Facility Infrastructure การชาร์จ
พี่ใช้มาตั้งแต่
อืม
ยังไม่มี Elexa ยังไม่มีนึกออกว่าคือแบบไปชาร์จแต่
อืม
PEA Volta 50 กิโลวัตต์อะ
อืม
แล้วจะออกจากบ้านไปหาดใหญ่ตอนที่ทำคอนเทนต์กันเนอะที่ขับคันนี้ไปหาดใหญ่
อืม อืม
ต้องนั่งวางแผนอะว่าจะแวะจังหวัดอะไรอำเภออะไรอะเพราะว่ามันมีน้อยอะไรเงี้ย
อืม อืม
วันนี้นะเอาคนที่แบบยังไม่เคยใช้รถไฟฟ้านะเรากล้าพูดว่าเราสามารถขับจากตรงเนี้ยไปอำเภอไหนที่เราต้องการมีธุระด้วยอะจะไกลเกิน
อืม เขากล้าพูดนะครับ ครับ
range ของรถก็ได้นะ
ครับ
โดยที่ไม่ต้องวางแผน
มันเขาวางแล้วนะครับผมเขา bet แล้วนะครับผมว่าคุณไปไหนก็ได้ไม่ต้องวางแผนมันต้องผ่านสักที่ชาร์จสักที่หนึ่งอะ
ไม่ต้องวางแผนล่วงหน้า มันผ่านอยู่แล้ว
ครับผมมันผ่านอยู่แล้วนะครับผม
คือมัน ต่อให้ไอ้ที่ที่เราผ่านนั้นน่ะเต็มหรือพังก็มี
อืม มัน
option เสริมตลอด
มี option เสริมให้อีกเอาเขาเอานะครับผมเขาวางครับเขาเดิมพันแล้วนะ
เดิมพันนะครับ
เขาเดิมพันแล้วนะครับผม
แต่ถ้าคุณไปสงกรานต์คุณก็ต้องต่อคิวนิดนึงซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่า population EV มันเยอะขึ้นอ่ะ
โอเคพี่มีอะไร extra ไหมครับส่วนตัวว่าพี่เป็นคนพูดฉะฉานชัดเจนอยู่แล้วผมไม่รู้จะถามอะไรไม่ได้อะไรเพิ่ม
พี่ไม่ได้อยากขาย
พี่ไม่ได้อยากขายขอย้ำอีกครั้งนะครับผม
พี่ไม่ได้อยากขาย
พี่ไม่ได้อยากขายนะครับผมพี่ไม่ได้อยากขาย
แต่คันนี้ต้องไปก่อนที่เบบีจะมา
คันนี้ต้องไปจริงๆก่อนที่ baby จะมานะครับผม
การันตีสภาพรถได้เลยว่าแบบนี่คือสภาพดีแบบสุดๆไม่เคยน้ำท่วมอยู่แล้ว
ไม่เคยน้ำท่วม ไม่เคยโดนชนหนัก
จอดตากแดดไม่จอดเลย
ไม่จอดตากแดดนะครับผมติด PPF ดูแลโดยพี่อู๋สปินไน
PPF รอบคัน ดูล้อทุกวงไม่มีรอยใดๆเลยคือดูแลดีมาก
ครับผม ขอรายละเอียด warranty ประกันภัยอะไรเหลือแค่ไหนพอแจ้งได้ไหม
อ๋อ คันนี้ warranty ถึงปี 2029 คือ
warranty 4 ปี
warranty ของ Porsche Thailand นะถึง 2029
2029 ครับผมใช้ไม่ต้องห่วง
ถึงเดือน 5 2029ใช่
ถึงเดือน 5 2029 นะครับผมประกันภัยก็หมดก็ต่อกัน <laughs> หมดก็ต่อไปก็เป็นสิทธิ์ของเขา
หมดก็ต่อไปก็ ถ้าเกิดอยากต่อชั้นหนึ่งถ้าอยากต่อชั้นหนึ่งก็ปีละ110,000โดยประมาณ
ติดต่อมานะครับผมเพจ
ติดต่อมาเถอะ
สปินนายนะครับติดต่อเถอะฮะอย่า
ติดต่อมาเถอะ
ไม่ได้อยากขายนะครับผมแต่จำเป็นต้องเลี้ยง baby นะครับผม ติดต่อมานะครับเพจ Spin9 พิมพ์เข้าไปเลยทักเข้าไปในเพจ Spin9 ได้เลยใช่ไหมครับว่า
ทักเสร็จ Spin9 ก็ได้ครับ
ว่าสนใจ Taycan Turbo
เดี๋ยวเราก็ให้ instruction ไปว่าจะดูรถดูที่ไหนยังไงอะไรเงี้ย
เดี๋ยว ใช่ แล้วก็เดี๋ยวมานั่งสรุปกันณวันนั้นขอบคุณพี่โอมากนะครับผมที่มาแวะมาเยี่ยมให้ประสบการณ์รถว้าวกับผมนะครับผมก็ขอบคุณมากครับไว้วันหลังถ้ามีอะไรอีก Ioniq หรืออะไรออกมาแซบกันต่อเดี๋ยวว่ากันแล้วกัน
ได้เอาไปขับรถเล่นกัน
เอาไปขับรถเล่นกันได้ครับ
คงยังไม่ได้มีโปรแกรมขายรถอะไรกันอีกเร็วๆนี้นะครับพี่ตั้งใจใช้คันนี้นานมากก็เลยซื้อ warranty ไว้ถึง
ผมไม่ไปอยู่ ครับ
2029
ครับ
แล้วปรากฏว่า
ชีวิตพลิกผันนะฮะ
พอคนมีครอบครัวมันแบบมันเปลี่ยนการใช้รถจริงๆนะคือเรารู้สึกว่ารถที่มันต้องจอดที่บ้านมันต้องมีรถคันไหนบ้างคุณคุยกับบูมทลิตคุณก็เห็นว่า
ครับ ผมเห็นแล้วครับ
ใช่ไหม
ยังไงก็ยินดีครับผมพี่อู๋ผมไม่ใช่คนน่ากลัวนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะผมไม่กัดนะครับผม
มาเถอะนัดเถอะ
Honest นัดมาดูรถกันก็อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม
ขอบคุณ Carnest ด้วยครับ
ครับขอบคุณครับพี่
ฝากน้ำยาล้างรถ Carnest ด้วยครับ
ฝากเลยเราโอ้ขอบคุณมากครับพี่ผมก็ฝากรถพี่นะขอบคุณครับ
ขอพูดสโลแกนหน่อยเนี่ยอยากพูด
ได้ผมสโลแกนน้ำยา Carnest นะครับผม
น้ำยา Carnest ช่วยให้คุณช่วยตัวเอง
ครับช่วยให้คุณช่วยตัวเองนะครับผม
สุดยอด
QR code ที่หน้าจอลิงก์ใน description และพิมพ์คอมเมนต์ใครอยากช่วยตัวเองผมช่วยคุณอยู่นะครับผมกดได้นะครับผมกดได้ข้างล่างครับผม
ขายเก่งกว่าขายรถอีก
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
ขอขอบคุณพี่อู๋ Spin9 มากเลยนะครับ ที่มาเล่าเรื่องรถในคลิปนี้ เพื่อนๆรู้จักรถใครน่าสนใจสามารถ inbox เพจ Carnest ได้นะครับ และไปดูรถพี่อู๋ได้ที่ลิงก์ AAS มือ 2 หรือจะไปดูคันจริงที่ AAS Porsche Center ก็ได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ